Cheers.
Cheers, Em.
Cheers.
สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับเอมี่คนเก่าคนเดิม แต่ละมื้อก็คิดหาแต่แนวกินว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เอมี่ก็เฮ็ดเมนูง่ายๆ ง่ายๆ สู่พ่อใหญ่กิน เอมี่ก็เฮ็ดลาบแล้วก็สลัดคือเก่าคือเดิมละ ขาดบ่ได้ก็คือสลัดเนาะ ก่อนอื่นเอมี่ก็สิไปเฮ็ดลาบก่อนเด้อ เอมี่ก็สิใส่น้ำมันโอลิฟออยล์ลงไป แล้วหลังจากนั้นเอมี่ก็สิใส่กระเทียมลงไปเนาะ ก็คั่วให้มันหอมๆ หอมๆ แล้วหลังจากนั้นเอมี่ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเนาะ ก็สิเป็นเนื้อไก่บดมาแบบนี้ล่ะ เอมี่ก็เฮ็ดบ่หลาย ก็เฮ็ดแค่ครึ่งเดียวเองหั้นละไป คั่วให้มันเขียวลงไปจักหน่อย เอมี่ก็เติมน้ำลงไป พริกไทยดำลงไป แล้วก็น้ำปลาลงไป แล้วก็เหยาะปลาแดกลงไปนำจักเล็กจักน้อยหั้นละ แต่ว่าก็ใส่บ่หลายเด้อ น้อยเดียวเนาะ เพราะว่ามันก็อยากกลิ่นแฮงหั้นละไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนำ แล้วก็คั่วให้มันแบบสุกหั้นละไป แล้วหลังจากนั้นเอมี่ก็ปะไว้ให้มันเย็น บัดนี้ก็สิมาปรุงเลยเนาะ เอมี่ก็สิใส่ข้าวคั่วลงไป พริกผงลงไป แล้วก็บีบบักนาวลงไป รสชาติก็ตามใจมักตามใจชอบเลยหั้นละ ผู้ใดมักแบบใดก็กินแบบนั้นเนาะ แต่ว่าเอมี่ก็สิเฮ็ดจืดๆ แหน่ เพราะว่าก็เฮ็ดสู่พ่อใหญ่กินหั้นละไป สุดท้ายก็ซีมแซ่บแล้ว บัดนี้เอมี่ก็ใส่หอมซอยลงไปเนาะ ใส่หอมแขกลงไปนำจักเล็กจักน้อย พอเติมสีสันหั้นละไป บัดนี้ก็คนให้เข้ากัน บัดนี้เอมี่ก็สิเอาไปจัดใส่จานให้สวยๆ งามๆ เด้อ เอมี่ก็สิใส่ไปแบบเป็นคำเป็นคำไปแบบนี้ล่ะ เฮ็ดหน่อยเดียวเนาะ เอมี่เฮ็ดกินแบบว่าเป็นของเล่นหั้นละไป หั้นละ ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จัดสวยแล้ว บัดนี้เอมี่ก็กินกับบักแตงลงไปเนาะ สุดท้ายเอมี่ก็ใส่หอมเจียวลงไปนำ เข้ากัน เข้ากันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลาบไก่กินกับหอมเจียวนี่นะ เสร็จแล้ว บัดนี้ก็เป็นเมนูต่อไป เมนูต่อไปก็สลัดพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิเป็นสลัดรวมเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแพ็คไว้หั้นละไป เอมี่ก็เอามาล้างให้สะอาดเนาะ ให้มันสะเด็ดน้ำพู้นละ บัดนี้เอมี่ก็สิเอามาคน คนให้เข้ากันเนาะ โอ้ย กะละมังข่อยก็มาน้อยแท้บุ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หั้นละ คนก็ออกยากๆ อยู่เด้ สุดท้ายบัดนี้เอมี่ก็มาเติมบักเล่นลงไป บักเล่นอยู่ฮอลแลนด์นี่ โอ้ย ตาสะออนพ่อแม่พี่น้อง มีแต่หน่วยเป็นตาแซ่บ เอมี่ไปช้อปปิ้งแต่ละเทื่อนี่สะออนคัก หั้นละ บัดนี้เอมี่ก็สิมาจัดแต่งหน้าด้วยปลาดองแล้วก็ปลาหมึกดองเนาะ เอมี่ก็สิเอาปลาหมึกไปหั่นแบบพอดีคำหั้นละไป เฮ็ดคำใหญ่หลายก็สิกินยากเนาะ ละสุดท้ายเอมี่ก็ใส่หอมแขกลงไปนำเนาะ เพิ่มสีสันสวยงามหั้นละไป เป็นอันเสร็จแล้ว เบิ่งเนาะนี่ตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พร้อมเสิร์ฟพ่อใหญ่เลย นี่ล่ะคืออาหารแลงของเฮา กินสองคนผัวเมียเฮาก็ได้ เอาพ่อใหญ่ก็เปิดไปถ่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำบักหว้านี่ล่ะ หั้นล่ะ แต่ว่าก็บ่ได้กินคู่มื้อเด้ น้ำบักหว้าก็ได้ ก็บางมื้อกินเนาะ ช่วงนี้พ่อใหญ่ลาวก็เฮ็ดงานหนักหั้นละไป ก็เลยมื้อกินแล้วก็มื้อบ่กินหั้นละไป ไปลงมือกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
I don't need a plate.
Spicy.
Yeah, a little bit spicy.
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งสีหน้าพ่อใหญ่เลาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยามเวลาเลากินอีหยังนี่เป็นตาแซ่บคักขนาด จากแซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บไปเบิด เลาก็ให้กำลังใจผู้เฮ็ดหั้นล่ะไป บาดนี้ก็กินสลัดเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ก็กินไปนำ ก็เฮ็ดงานไปนำ พ่อใหญ่ก็ได้ เอา บัดนี้ก็ตบท้ายด้วยของหวานเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อัปโปตาดเนาะ อันนี้ก็ได้ อื้อหือ เป็นตาแซ่บขนาด ยั่วๆ เลย บ๊ายบาย มื้อนี้ก็ได้